สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้บอกขายสไตล์ป้าพาทุกท่านมาดูที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะคะ อยู่ ตำบลวังงิ้ว อำเภอดอนเจริญจังหวัดพิจิตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ เนื้อที่อยู่ที่ 10 ไร่ 1 งาน 50 ตารางวาคร่าวๆนะคะ เนี่ยตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วตรงนี้เป็นหน้าถนนค่ะ เป็นหน้าถนนที่ดินของเราจะกินเนื้อที่ข้ามถนนไปฝั่งนู้นอีกประมาณครึ่งงานค่ะ อยู่ฝั่งนู้นประมาณครึ่งงานนะคะ เพราะถนนเนี่ยตัดผ่านเนื้อที่แปลงนี้ค่ะ 10 ไร่ 1 งาน ประมาณ 50 ตารางวาค่ะคร่าวๆนะคะเพื่อนๆหน้ากว้างอยู่ที่63 เมตรค่ะ ความลึกของที่ดิน 280 นี่คือเราคร่าวๆนะคะ แล้วเราจะแปะโฉนดไว้ให้กับเพื่อนๆค่ะ ที่ดินแปลงนี้บอกขายในราคา 10 ล้านบาท 10 ล้านค่ะ บอกขายในราคา 10 ล้านบาทค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ติดกับถนนเลยนะคะ ติดกับถนน เนื้อที่ของเรา ข้ามถนนไปฝั่งนู้นมีครึ่งงานนะคะ ทุกท่าน ข้ามถนนฝั่งนู้น เพราะถนนเส้นนี้ค่ะ ถนนเส้นนี้ ไปทะลุได้ที่ไหนคะ
แยกเลยแยกวังงิ้วมานิดนึง
เลยแยกวังงิ้วมานิดนึง ถนนเส้นนี้สามารถออกไปอำเภอ
ตลิ่งชัน
ตลิ่งชันอำเภอชนแดน
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ไปได้หลาย ๆ ที่เนาะที่ ถนนเส้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ ไปได้หลายๆที่เลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจโทรมาสอบถามค่ะ บอกขายในราคา 10 ล้านบาทค่ะ หน้ากว้าง 63 เมตร ลึก 281 คร่าวๆนะคะ 10 อำเภอดงเจริญ ตำบลวังงิ้ว อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร ถ้าท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้นะคะ บอกขายในราคา 10 ล้านบาทค่ะ ติดถนนนะคะ นี่ค่ะ เป็นที่นาค่ะ ที่นา ที่นา โทรมาสอบถามได้ค่ะ นี่ค่ะที่แปลงนี้ค่ะ เป็นที่นานะคะ ฝั่งโน้นค่ะ ลึกเข้าไปยันนู่นค่ะ ที่เรามองเห็นกำแพง ทุกท่านมองเห็นไหมคะกำแพงตรงนู้นค่ะ เจ้าของที่ทำนาเอาไว้ค่ะ 10 ไร่1งาน 50 ตารางวา โดยประมาณนะคะ หน้ากว้าง 63 เมตรโดยประมาณค่ะ แล้วก็ลึก 281 เมตรโดยประมาณค่ะ บอกขายในราคา 10 ล้านบาทค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะ ที่แปลงนี้อยู่ที่ ตำบลวังงิ้ว อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตรค่ะ ที่เราถ่ายให้ทุกท่านดูติดกับถนนเลยนะคะ ถนนเส้นนี้สามารถไปทะลุได้หลายที่เลยค่ะ แล้วก็ที่แปลงนี้จริงๆแล้วถนนตัดผ่านที่พอดี เนื้อที่ก็เลยจะข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นประมาณครึ่งงานค่ะ ประมาณ 50 ตารางวา เนื้อที่ของเราจะข้ามถนนไปอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะคะ ถนนเส้นนี้สามารถออกไปทะลุได้หลายเส้นทางมากเลยค่ะ ไปอำเภอชนแดนก็ประมาณ 40 กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ ความลึกลงไป เจ้าของที่เขาทำนาอยู่ค่ะ ถ้าสนใจโทรมาสอบถามกันนะคะ บอกขายในราคา 10 ล้านบาทค่ะ สนใจก็โทรมาสอบถามกันค่ะ ราคาที่บอกขายไป 10 ล้านบาทค่ะ 10 ล้านบาท ที่สวยๆค่ะ ติดถนน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ